ไอ้อยากกินชานมไข่มุก
จ้า เดี๋ยวมาทำให้นะ พอดีว่ามีไข่มุกอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวแม่ต้มให้เลย วิน เดี๋ยวมาต้มไข่มุกแล้ววินเอาน้ำไปเวฟให้หน่อยสิ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะเอามาชงชาป่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทิ้งเอาไว้ให้ชาเนี่ยมันเย็นก่อน เดี๋ยววันนี้จะทำชานมไข่มุกเวอร์ชั่นใหม่จ้า ถามว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผงชาไข่มุกไง
เขามีเป็นผงเลยเหรอ ตกลงมาทำอะไรนะ
ทำขนมปังฮอทดอกไส้ชานมไข่มุก ไข่มุกต้องเติม เอส
หลายอัน ว้ายร้อน
หอมจัง มาจะเตรียมเอาขนมปังเนี่ย ทานนมไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาที่เอามาประกอบเป็นฮอทดอกเนี่ย ขนมปังชิ้นนี้มันจะชุ่มมากมายอร่อยเลยแหละ วินนี่ มากินได้แล้ว ไม่กินแม่กินแล้วนะ อืม Madame Tuang Inspiring Culinary.